เป็นต้นคุณนายตื่นสายนะครับ ผมสั่งมาเมื่อวานมาถึงเมื่อวาน เมื่อวานตอนแกะกล่องผมก็ถ่ายทำคลิป แต่เสียงไม่ออกครับ ว่าจะปลูกให้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้ มืดก่อนครับเลยไม่ได้ปลูก ผมสั่งมาสองกิโล เขาบอกว่า กิโลละสามสิบสี รวมกันมาเลยครับคละกันมาเลยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า สองกิโลเนี่ยถึงหกสิบสีหรือเปล่า จะปลูกวันนี้แล้วครับ ทำแปลงไว้ปลูกแล้ว อันนี้แพรเซี่ยงไฮ้นะครับ แพรเซี่ยงไฮ้นี้ เขาจัดเป็นชุด สี่สิบสีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบต้น เขาบอกว่าเขาตัดมาให้สีละสามต้นสีละสามกิ่ง สี่สิบสีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบต้น ทีนี้จะ ไปปลูก คุณนายตื่นสายก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงปลูกกันนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมจะปลูกคุณนายตื่นสายนะครับ ผมได้ขยายเพิ่ม ขยาย ทางที่เพิ่ม เพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จนะครับ ขุดได้แปลงหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมว่าจะปลูกคุณนายตื่นสายทั้งหมดแปลงนี้เลยนะครับ กว้างประมาณ เมตรครึ่ง ยาวประมาณห้าเมตรนะครับ นี่ผมก็จะปลูก คุณนายตื่นสายนะครับ แพรเซี่ยงไฮ้ผมก็จะขุดด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับอีกแปลงหนึ่งจะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ เดี๋ยวจะเอาตอตรงนี้ออกก่อนนะครับ วิธีปลูกผมจะใช้ ไม้นำก่อนนะครับ อ่า เจาะรูประมาณ ห่างประมาณสิบเซน อ่า สิบเซนตรงไหนก็ จิ้มลงไปเลยครับ เขาไม่ได้แยกสีมานะครับ ผมก็ปลูกสลับสี ที่เขา ตามที่เขาส่งมานี่นะครับ ไม่รู้ว่าต้นไหนสีไหนก็ ปลูกไปเลย เดี๋ยวติดดอกแล้วจะ รู้เอง ว่ามีหกสิบ สีจริงไหม ปลูกง่ายนะครับ คุณนายตื่นสาย จริงๆแล้ว เคยปลูกเคย รู้จักมาตั้งแต่ โบราณโบราณแล้วนะครับ แต่ รู้จักเฉพาะสีพื้นๆ เดี๋ยวนี้มีสีใหม่สวยๆ เป็นร้อยๆสี เหมือนดำนาเลยครับ ปลูกยังไม่ทันจะเสร็จเลยครับ ฝนตกแล้ว ปลูกเสร็จแล้วครับ คุณนายตื่นสาย สองกิโลกรัม หกสิบสีนะครับ ปลูกเสร็จพอดี หมดต้นกล้าพอดีครับ ก็จะได้ความห่างประมาณนี้ครับ สองกิโล แพรเซี่ยงไฮ้ หนึ่งร้อยยี่สิบกิ่ง สี่สิบสี ก็ได้หนึ่งแปลงเหมือนกันครับ ก็จะได้ ความห่าง เยอะกว่าคุณนายตื่นสายนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ติดกันครับ หลังจากนี้ เขาบอกใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะติดกันเต็มแปลงแล้วก็จะออกดอก ก็มาคอยดูนะครับ อีกหนึ่งเดือน จะติดดอก จะเจริญงอกงาม เราจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ เมื่อปลูกทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะรดน้ำ อีกสักครั้งนะครับ วันนี้น้ำประปาไม่ไหลครับ ใช้บัวรด